นิ่งๆนอนนิ่งๆ
ออกไม่ได้
อืม นอนนิ่งๆนอนนิ่งๆลูกนอนนิ่งๆนอนนิ่งๆลูก
ออก ออกไม่ได้
อืม ร้องทำไมอ่ะ
ออกไม่ได้
หืม
ออกไม่ได้
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวสายหลุด อีกนิดเดียวให้หมดก่อน
ให้มันหมดก่อน วางลงก๊อตวางลง นี่นอนมองอันนี้ นอนมองอันนี้ให้มันหมดก่อน ถ้าหมดแล้วค่อยลุกวางดีๆ วางดีๆ เออ
เดินขึ้นดันตัวขึ้นมาลูก ดันขึ้นไปข้างหน้า
หนูทำอะไรก็ได้ หนูทำอะไรไม่ได้ หนูโดนจับแล้วแม่จ๋า หนูขอโทษ
เงียบนอนนอนนอนไม่เป็นไร
หนูโดนจับอยู่ที่นี่นะแม่
อืม อืม
เขานี้ไม่ใช่ของหนู
อืม อะไรขาน่ะขาก็ของหนูหนูอยู่เฉยๆอย่าดิ้น อย่าดิ้น นอนลงไปนอนลงไปลูก นอนลงไปเฉยๆถอยหลังมาลูก หนูจะฟังแม่ไหมลูกหนูน้องก๊อตน้องก๊อตครับรักแม่ไหม
รักแม่
น้องก๊อตรักแม่ไหม รักแม่หนูต้องฟังแม่หนูถอยหลังมาเดี๋ยวตกเตียง
หนูไม่เคยผ่านนะแม่
อืม นอนนอน
หนูไม่อยาก
หืม
หนูไม่อยากติดคุกที่นี่แม่
เงียบ เงียบ
หนูไม่อยากติดคุกที่นี่
เงียบ เงียบให้ยาเป็นแผลไม่สบายเนี่ยให้น้ำเกลือเดี๋ยวน้ำเกลือหมดแล้วเนี่ยใกล้แล้ว
หนูก็โดนอยู่ดีเนี่ย
ยาจะดึงไม่โดนหรอกยาเนี่ย เฉยเฉยน้องก๊อต น้องก๊อตฟังแม่ไหมลูก
ขาด้วยมัดหน้าอกด้วยนะ
อืม
ไม่เอามัด
เดี๋ยวโดนใส่เสื้ออีกนะ
ให้ยามันหมดก่อนไม่ได้เหรอ
ให้ยาหมดก่อนแป๊บเดียว
บอกแล้วไงให้ยามันหมดก่อนไม่ได้เหรอ
นี่เดี๋ยวเขาไม่ให้แม่เข้ามานะลูก
ได้ไหม
เจ็บเจ็บ
แม่เช็ดให้แม่เช็ดให้ นอนหลับเลยหลับเลยลูก หลับเลย
หนูไม่อยากหลับอ่ะ
หลับลูกหลับ
อื
น้องก๊อต
ม หนูไม่ได้อยากหลับอยู่ที่นี่นี่แม่
น้องก๊อต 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 นอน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 แม่เช็ดให้ ก๊อตเอากินน้ำนอนนอนนอนเดี๋ยวตกเตียงก๊อต เดี๋ยวตกเตียงแม่เอาไม่อยู่นะ นอนนอนนอน ให้แม่ออกนะ เดี๋ยวโดนมัดเยอะนะนอนนอนลูกเดี๋ยวจะใส่เสื้อนะใส่เสื้อแล้วเจ็บตรงนี้เจ็บนอนนอนไป
หนูไม่อยากอยู่
น้องก๊อต
หนูไม่ได้อยากอยู่ที่นี่
น้องก๊อต
อื
หนู
ม
หนู เนี่ยใกล้จะหมดแล้วน้องเกิดน้องก๊อต น้องก๊อต ฟังแม่สิ
อืม
ถอยหลังไปเดี๋ยวใส่เสื้อแล้วใส่เสื้อเหอะใส่เสื้อเถอะค่ะ ใส่เสื้อเลยน้องก๊อต
อืม
ต้องใส่เสื้อนะ
อืม
ใส่เสื้อค่ะ
อืม
ใส่เสื้อใส่เสื้อ ถอยหลังถอยหลังหนู
อืม
น้องก๊อต
แม่อยาก ให้หนูใส่เสื้อทำไมล่ะแม่
หนาวหนาว
อืม
หนาว หนาวถอยหลังมาลูก ถอยหลังมา
อืม
ถอยหลังไปเดินเดินหน้าไป นอนลูกนอนหลับนอนนอน หลับเลย แม่เช็ดให้ นอนดีๆ
กลางอากาศเลยกินข้าวกี่หลับกลางอากาศเลยใครกดเตียงลงให้ยกไปอย่างตัว โอเค ปิดไปทางนู้นหน่อยอย่ามาทางนี้เยอะเดี๋ยวตกเตียง
หลับแล้วค่ะ แม่เช็ดตัวให้
ปวดเยี่ยวอ่ะ
เฮ้ยเยี่ยวเลยเยี่ยวเลยเดี๋ยวแม่ทำให้ อย่าดึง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 ชีชีชี เยี่ยวไปเยี่ยวไปชีใจเย็นๆนั่งตั้งขาตั้งขาดีๆตั้งขาดีๆนึกดีๆ ตั้งขาดีๆ
แม่
ตั้งขาดีๆ ตั้งขาดีๆ
ทำไมตอนนี้เริ่มปวดขานิด
น้องก๊อต
ธรรมดา
ก๊อต
ฮะ
ฉี่ก็ฉี่ใจเย็นๆ ฉี่ดีๆใจเย็น
ฉี่แล้ว
ๆนะเดี๋ยวแม่เก็บให้